ใหม่ พร้อมให้คุณยกระดับสู่ความคลาสสิกกับมิติใหม่ของ Legend 250 Twin Mark II The Original โดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ใหม่แห่งสายพันธุ์ตำนาน Legend กับโลโก้ 3D Emblem ในดีไซน์ที่หรูหรา ให้อารมณ์สุดพรีเมียม คืนสู่แบบฉบับความคลาสสิกกับ handlebar ที่จะทำให้คุณสามารถขับขี่ออกเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์ดีไซน์คลาสสิกทรงกลม แฝงความทันสมัยกับเทคโนโลยี Full Digital LCD Meter ที่ออกแบบมาให้มีสีสัน คมชัด พร้อมมาตรวัดบอกข้อมูลอย่างครบครัน ระบบส่องสว่างทั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full LED ด้านหน้ามีไฟ Daytime Running Light พร้อมติดตั้งไฟฉุกเฉินมาให้ สว่างคมชัดในทุกช่วงเวลา สูบฉีดพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 234 ซีซี แบบ 2 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วที่มาพร้อมเทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI จากแบรนด์ Delphi ประเทศอเมริกา พร้อมให้คุณเร้าใจยิ่งขึ้น ด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด ที่กำลังแรงบิดสูงสุด 15 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที หายห่วงเรื่องการระบายความร้อนด้วย oil cooler ขนาดใหญ่ ช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์เป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ ขับเคลื่อนด้วยโซ่คุณภาพจากแบรนด์โซ่ชั้นนำ RK ขนาด 520 แบบมี O-ring ที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าโซ่แบบธรรมดาถึง 2 เท่า โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ดีไซน์สี silver ตอบโจทย์ความคลาสสิกให้กับตัวรถ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่าโช้คอัพแบบธรรมดา ให้การควบคุมตัวรถมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โช้คอัพหลังคุณภาพระดับสากลจากแบรนด์ YSS แบบโช้คแก๊สที่แยกห้องระหว่างน้ำมันและแก๊ส ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ แฝงดีไซน์ความเท่ระดับตำนาน ด้วย sub tank สีทอง พร้อมฟังก์ชันการปรับ preload แบบเกลียว หรือที่เรียกว่าระบบ Threaded Spring Preload มั่นใจในทุกการขับขี่ด้วยระบบเบรกหน้าแบบ Twin Disc Brake ที่มีขนาดจานดิส 276 มิลลิเมตรทำงานพร้อมกับลูกสูบ 4 pot ให้ทุกการหยุดรถของคุณสั่งได้ดังใจ เบาะนั่งทรงคลาสสิกขนาดกว้างที่ออกแบบมาให้มีความแตกต่างกันใน 2 material ระหว่างเบาะนั่งของผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ถังน้ำมันขนาด 14.5 ลิตร ในดีไซน์ที่ให้อารมณ์ความคลาสสิกแบบเต็มสูบ ออกแบบมาให้ข้างถังเว้าหลบเข่า พร้อมติดตั้ง tank pad กันรอยมาให้ Legend 250 Twin Mark II มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 เฉดสีพิเศษ ได้แก่ Silver Space เฉดสีเทา Black Phoenix เฉดสีดำเงา Matte Black Phoenix เฉดสีดำด้าน ในราคาเปิดตัวแนะนำขายเพียง 81,900 บาท ให้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัว เฉพาะจองผ่านช่องทางออนไลน์ www.gpxthailand.com ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
GPX.